พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามบินครับ
เราจะไปเมืองเฉิงตูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกระเป๋าเรียบร้อยแล้วพี่จะไปแล้ว
ถึงแล้วสนามบินเทียนฟู่เฉิงตูนะ ตอนนี้เราจะไปรับกระเป๋ากัน แล้วก็ผ่านตมกันนะ
ไม่ใช่กระเป๋า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้องพัก Joyhub Cheer Hotel นะ ที่เทียนฟู่ Airport นะ
เขาเขียนห้องเราอะไรนะ
ใครถือการห้องเราพีท
สี่หนึ่งเก้านี่เหรอ
อ่าหกสี่หนึ่งเก้าครับ
สี่หนึ่งเก้า
อ่า พี่พลอยถือห้องห้องย่าใช่ไหม ห้องเบอร์อะไรครับพี่พลอย
เนี่ย
อ่ะ ให้มันดังอีกด้านหนึ่ง
แล้วนี่กันนี่เหรอ
กดอีกด้านหนึ่ง
นี่เหรอ
อีกด้านหนึ่งเออ ให้ดังละ เออ เข้าไปครับ เข้าไป
อ้าว
นี่ห้องเรานะครับ
เปิดกระเป๋าแล้วว่า
นี่
อ่ะปิดปิดประตูให้แม่หน่อยปิดไม่สนิท
ดูวิวดูวิวนะครับกลางคืนแล้วมาถึงกลางคืนแล้วเรามองไม่เห็น
มันของใครอ่ะ
อ่ะถอดรองเท้า
หูดูเนี่ย อันเนี้ยสะพานที่เราจะไปนะ
อ่ะปิดรอง
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะ มีอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่อาบน้ำ
ถอดถุงเท้าเลยแล้วกันอ่ะ
ถอดรองเท้าต้องพันถึงเดี๋ยวมันเป็นตุ่มถ้าบอก
เนี่ยนะครับที่อาบน้ำ นี่มี
ช่วยหน่อย
สบู่ยาสีฟันให้ มีผ้าเช็ดตัวให้นะครับ
ยาให้ลูก
ไดร์เป่าผม
ขอลองหน่อยสิ
เออ
ส่วนนี่ห้องน้ำนะครับ เป็นรูปหมีแพนด้า
ยิ้มมา
นะครับ นี่ห้องน้ำอ้าวไม่มีสายฉีดตูดนะที่นี่นะพี่พลอยเข้าพี่ไม่เข้าเหรอ
อืมพอไม่กล้าเข้าเพราะมีคนแอบมอง
มีคนแอบมองหมีแพนด้าแอบมอง
แพนด้าไม่ใช่ ไม่ใช่คนครับ เป็นหมี
บ๊ายบาย
เช้านี้นะ เมื่อคืนเรามาดึกมาก เช้านี้เราก็จะไปกินข้าวกัน
เมื่อคืนเรามาไม่ดึกหรอกมาสามทุ่มแต่ว่าเรานอนดึก
นอนดึกกันเหรอ
เรานอน นอนตีหนึ่งเลยค่ะ
โอเค เราอยู่โรงแรมอะไรนะ
Joyful Cheer Hotel ค่ะอยู่ใกล้สนาม
Joyful Cheer
Hotel
Hotel นะ
ใช่
เฮ้ย เราอยู่ Joy Hub Joyhub Cheer Hotel
เออ ใช่ Joyhub Cheer Hotel จากสนามบินเดินมาได้เลยนะคะใกล้
นี่ทางนี้นะครับ
ๆแพนด้า
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน สมาชิกพร้อมนะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันเช้านี้นะครับ
ยังไม่ตื่น
Joyhub Cheer Hotel นะ ที่เฉิงตูและเทียนฟู่นะ รอลิฟต์อยู่นะครับ อาหารเช้าที่จีนมื้อแรกนะ ของย่านะ มีอะไรเนี่ย
อะไรเต้
อ่ะของปู่ของปู่ โอ้ผักไส้กรอกไข่ เนี่ยปู่นะ เอาแม่ป๋อ
ไม่พอ
แม่ป๋อมีอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกันนะ
เน้นติ่มซำ
ผัดผัก ไส้กรอกเนี่ยของพ่อ เป็นบะหมี่ ของพีท
พลอยใช้มือหยิบเลยลูก
ซาลาเปาของพี่พลอยเนี่ย อ่ามีซูชิด้วย
มันไม่มีช้อนเขาเอาไหมอ่า เขาใช้ตะเกียบกิน
น้องบอกว่ามีช้อน
อืม
นี่นะครับ อาหารเช้าที่ โรงแรมนะครับ บะหมี่จีน นี่นะครับมาแล้วก็คลุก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  อืม รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ เนี่ยเป็นน้ำน้ำน้ำเลมอน เนี่ยน้ำองุ่นครับ ส่วนอันนี้น้ำ เกรปฟรุตน่าจะเป็นสับปะรดสับปะรดปะ น้ำแอปเปิ้ล นี่ชากาแฟ
เอาเอาน้ำนี้
ไว้เอาน้ำองุ่น
อร่อยมาก
เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่ง
อืม
มิลเชค อันนี้
อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นผลไม้ปั่นป่ะ
เนี่ย
เอออันนี้ fruit in season ก็คือผลไม้ตามฤดูกาล พลอยซูชิไหม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอันนี้ซูชิที่อะไร นะ
กินไปห้าร้อยล้านชิ้น
ดูเขาจัดสวยมาก สลัดผัก ใครที่รักโปรตีน วิตามินนะวิตามิน
ไม่ใช่โปรตีน
วิตามินใช่ไหม
ใช่
พี่พลอยรู้ อันนี้แตงโม ก็มีส้มด้วย
ไหน
แคนตาลูป นะครับแก้วมังกรมีโยเกิร์ตสามรสเลย วิกล้วยหอม
ก็เก๋ถ้าบอกยัด โยเกิร์ตน้ำพลอย กินหมด
สีอะไร
สีนี้
สตรอเบอรี่นะ
สีสตรอเบอรี่
แต่เนี่ยพ่อชอบตรงเนี้ยเนี่ย มีเนื้อปลานะ
อันนี้แซลมอน
อันนี้แซลมอนนะ
โปรตีนหนาวเลย
ขายดีขายดี ปู่ชอบกิน มันมีแซลมอนด้วย นี่ขนมปังนี่ปลาตั้งโกไข่ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อเช้าสั่งก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะครับเอาเผ็ดได้ไม่เผ็ดก็ได้นะครับใส่หมู ชอบตรงเนี้ยเขาจัดขนมปังนะ แต่ว่าไม่ใช่ขนมปังจริงนะครับ นี่ก็กาแฟนะครับ กาแฟ นะครับ มีลาเต้นะครับ กดนี่นะครับก็คือวิวด้านนอกของโรงแรมนะครับ ตอนเช้า พี่พลอยบอกว่าฝน
ตกจ้า
ตกจ้าเช้านี้นะครับ อากาศกำลังดีนะครับ ยี่สิบ องศาเนาะพลอยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราเราลองไปดูนะครับ ข้างนอกจะเย็นกว่าข้างในโรงแรมหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปจิ๋วใจโกกัน
ใช้เวลาขับรถสี่ชั่วโมงแต่ไปจีนสามชั่วโมง
วาย นั่งเครื่องบินเร็วกว่านะ แต่ว่า แต่ว่าขับรถไปดูที่ท่องเที่ยวอ่ะไกลกว่า นี่ก็จากห้องปู่กับพีทนะ เขาบอกมีเครื่องบินด้วยโน่นไปโน่นละ มองไม่เห็นนะครับ อ่าเรากำลังจะไปเช็คเอาท์นะเมื่อเช้า เฮ้ยเมื่อคืนเรากลับดึกเราไม่ได้ถ่ายกัน
แบบว่าเราไม่ได้กลับดึกแต่ว่าเรานอนเลย
อ่าเรานอนดึกด้วยกลับมาดึกด้วย นี่โรงแรมนะ นี่นะครับ Joyhub Air Hotel นะครับ เนี่ยเราพักที่นี่นะครับ ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปรถคันนี้กันนะครับ วี ไอ พี มากๆเลยนะครับ จะไปจิ๋วใจโกก่อนนะครับ
น้องพลอยมีเสบียงยังชีพด้วย
มีเสบียงยังชีพด้วยโอ้โห วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี พวกเรารถโอ้โห พร้อมเดินทาง ชูมือหน่อยแล้ว เนี่ยนะครับ
อาซูมึงไม่กู
ชูมือชูมือ ถนนที่จีนนะครับ ลอดอุโมงค์นะครับ ยาวมากเลยนะครับ โอ้โห ถนนดีมากเลยนะครับ และขับไป ตามทางนะครับ จะมีกล้องนะครับ ถ่ายรถตลอดเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับ ใครที่ ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรนี่เสร็จเลยนะครับ ที่จีนนะครับ จะโผล่แล้วนะครับ โอ้โห ยาวจริงๆนะครับ นี่นะครับ เจาะทะลุภูเขาไปเลย โอ้โห ยาวจริงๆนะครับ อันเนี้ยต้องตัดวิดีโอนะครับ เพราะยาวเกิน ตรงนี้นะครับ คนขับเขาบอกว่า
哎，环球中心，哎，
เป็นห้างที่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะครับ หวังซุย
环环球中心，
หวังขวานจงชิง
环球中心，
ขวานเฉียวจงชิงนะครับ
对对，环球中心。
ห้างที่ใหญ่ที่สุดใน เอเชียเลยนะครับ เนี่ยคนขับเขาบอกนะครับ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆเลยนะครับ อืม ใหญ่จริงๆนะครับ เนี่ยนะครับ ในกล้องอาจจะดูเล็กนะครับ แต่ว่า พอมาใกล้ๆนี่ใหญ่มากเลยนะครับ เนี่ยก็คือภูเขาชินเฉินซานนะครับ อันนี้วิวข้างทางนะ สวยมากเลยนะ เป็นภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำนะ โอ้เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยช่องทาง ภูเขาสูงมาก เดี๋ยวเราจะลอดใต้ภูเขาอีกนะ
当前平均车速七十二，
นี่
请保持限速八十行驶。
สวยจริงๆครับนะครับ ในกล้องยังสวยขนาดนี้เลยนะครับ ข้างนอกนี่สวยมาก
六百米处
เนี่ยไอเลยนะไอไอควันหมอกเลยนะ
有限速巴士拍照。当
เนี่ยก็สวยมากเลยนะ จะมีลำธารลำธารหรือแม่น้ำเล็กๆนะ ระหว่างภูเขาอะ
这个水都是雪山上面化下来的水。
ระหว่างทาง ระหว่างทางไปจิ๋วใจโกะ
一点五公里内
ดูภูเขาดิ
有多个限速巴士拍照。
ไอขึ้นเลยอะ โอ้โหข้างหลังหลับ หลับ หลับ เรามาแวะห้องน้ำนะ ข้างๆก็จะเป็นน้ำไหล โอ้ภูเขาน้ำไหล เนี่ยนะครับ โอ้ยจะล้มจะล้ม
มากพ่อเก๋น้ำนี้เล่นแล้วตายเลย
อะไรนะ
น้ำนี้เล่นแล้วตายเลย
ว้ายมันแรงมันไหลแรง น้ำเยอะไหมพีท พีทบอกน้ำเยอะมากเนี่ยปู่
น้ำเย็นมาก
น้ำไหลแรงมาก เนี่ยข้างหลังก็ภูเขานะ โอ้โห เรามาแวะห้องน้ำตรงนี้
พ่อเสา
เออเสามีหินน่ะ พีทบอก
เสามีฟันอยู่
อ่ามีฟันมีฟัน โอ้น้ำไหลแรงจริงๆอ่าวิวหมอกนะครับ ผ่านด่านเก็บเงินนะครับ มีแพนด้าอยู่ข้างหน้า เมืองนี้นี่มีแพนด้าทุกที่จริงๆเลย โอ
四百米内
้ ภูเขาหมีแพนด้า
有多个违法拍照，请按交规。
บ้านสร้างอยู่บนภูเขานะครับ เนี่ยมีกำแพงเมือง หมู่บ้านนี้สวยนะ ไม่รู้หมู่บ้านอะไรนะ ระหว่างทาง
四百米处有限速四十拍照。当
นี่มีเขื่อนมีเขื่อน
靠左行驶。
โอ้โหสาวรีเนี่ยครับ
沿当前道路继续行驶一点八公里。
โอ้ ตรงนี้แพนด้าเต็มเลย หม ไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ้าวแพนด้านี่นะ อันนี้จะเป็นวิวหมู่บ้านนะครับ ข้างข้างภูเขานะครับ ข้างทาง ยี่สิบสามสิบกิโลแล้วนะครับ เกือบ โอ้โห เกือบ ห้าหกสิบกิโลแล้วครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นวิวภูเขาแล้วก็ มีหมู่บ้านข้างทางนะครับ
小点儿。
สั่งปลานะครับ เดี๋ยวเขาจะต้มปลาให้กินเนี่ย
嗯，
เนี่ยปลา
这个鱼有四斤，四斤这个鱼。
อ่าเรามากินข้าวนะ ที่หมออูเซียนนะ ระหว่างทางนะครับ ไปจิ๋วใจโก สั่งไปสี่อย่าง แต่ไม่รู้จำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง รู้รู้แต่ว่ามีปลากับไก่นะ
จะหมดไหมเพราะว่าเอามา
เมื่อกี้เราก็ซื้อแอปเปิลนะ หกลูกสิบหยวนนะ
ดูไม่ดี
เดี๋ยวอาหารมาละ เมื่อกี้ถ่ายรูปปลาไว้ นมเด็กนะ สี่กล่อง ยี่สิบสี่หยวน
หนึ่งร้อยแปดหยวนของน้องพลอยอยู่ไหนอ่ะ
เอามาจากที่คนขับพาไปซื้อ
อ่า เดี๋ยวพ่อซื้อให้
ไม่หนึ่งร้อยแปดหยวน
อยู่ในกระเป๋าพ่อ พลอยแลกมาห้าร้อยบาทได้หนึ่งร้อยแปดหยวนนะ เดี๋ยวพ่อให้ เหมือนกันครับ
ตาเลยซอย
น้องพีทก็ได้เท่ากัน เดี๋ยวอยากซื้ออะไรบอก นี่นะครับ มาแล้วนะครับ
เป็นกะละมังเลยนะ
ใหญ่มาก
โอ้
กะละมังเลยต้มปลา
ย
นี่เทียบกับแก้วนะ ใหญ่ไปเลยเท่เลย ทุกคนตกใจเลย สั่งสี่อย่างนะครับ แต่อันนี้ต้มอะไรไหนพี่แม่ป๋อตักหน่อย ตักดูสิ นี่คืออะไร อ๋อปลาปลา เออ
มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย
เออ โอเค โอเค ปลา
โอ้มีแต่ปลา
นะครับ
ปลาเนี่ยมัน
เมื่อกี้สองร้อยยี่สิบหยวนนะ
ปลากับเต้าหู้
อืม มาแล้วนะครับ เนี่ย ข้าวนะครับ ข้าวแล้วก็ ผัดไก่นะครับ พีทไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า ดูท่าทางจะเผ็ดนิดนึง เรียบร้อย สามร้อยเจ็ดสิบหยวน กับข้าวสี่อย่าง แล้วก็ นี่คนนี้ขาย
อะไรไปไป
บาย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  สี่อย่างนะ กับข้าวสี่อย่างแล้วก็ข้าวหนึ่งจาน วิวตรงนี้สวยมากเลยนะครับภูเขาแม่น้ำ เขาสูงมากนะครับ เนี่ยจะแวะทะเลสาบตรงนี้แล้วถ่ายรูปกับตัวจามรีหน่อย พอจะขี่จามรีนะ เนี่ยที่ตรงทะเลสาบ เป็นยังไงมั่ง เป็นยังไงมั่งพลอยความรู้สึก
กลัว
ฮะ
กลัว
กลัว อ่ะ bye bye หน่อยครับ bye bye หน่อย อ่ะ อ่าน้องพีทบ้างนะ พีทเอาแมสลง อ่าน้องพีทบ้างนะ ถ่ายรูปกับตัวจามรีนะครับ พี่ยกนิ้วหน่อยครับเย้ นี่คือวิวภูเขาโดยแท้นะครับโอ้โห ตอนนี้นะครับ
保持直行。
นั่งมา สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วเป็นแต่ภูเขาแบบนี้นะครับแล้วข้างๆก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ อ่า วิวภูเขาสวยจริงๆนะครับผ่านมาทีไรต้องหยิบกล้องมาถ่ายทุกทีเลย
四百米处
อันเนี้ย
有限速七十拍照。
แดดมากระทบภูเขานะ แสงแดด สวยมาก